คุณไม่เคยกิน cinnamon roll ของจริงแม้แต่คำเดียวในชีวิต อาหารอิตาเลียนสุดหรูกับเพื่อนๆของคุณเป็นเรื่องหลอกลวง และรู้ไว้เลยคุณไม่เคยกินมิลค์เชคที่ถูกกฎหมาย รู้สึกเหมือนทั้งชีวิตของคุณเป็นเรื่องโกหกใช่ไหม ไม่ต้องกังวลผมจัดมาให้คุณแล้ว ผมจะเปิดเผยเรื่องโกหกเหล่านั้นเอง ดูให้จบเพื่อดูว่าซูเปอร์มาร์เก็ตขายซีซ่าสลัดปลอมให้คุณได้อย่างไร และทำไมสิ่งเดียวที่คุณเคยกินจริงๆ คือเค้กเรดเวลเวตสีแดงเข้ม คุณชอบถั่วบดไหม ผมไม่ชอบ ผมยังนึกถึงตอนที่แม่สั่งให้กินซุปที่มีลักษณะคล้ายโคลนนี้ตอนเด็กๆ แต่ผมชอบเนยถั่ว ทั้งสองอย่างนี้เกี่ยวข้องกัน ความจริงก็คือถั่วลิสงเป็นพืชตระกูลถั่ว ไม่ใช่ถั่วเปลือกแข็ง ทำไมพวกเขาถึงเรียกมันว่าเนยถั่ว ในเมื่อมันไม่มีถั่วจริงๆ และไม่ใช่ผลิตภัณฑ์จากนมที่ถือว่าเป็นเนย ไม่มีใครรู้แน่ชัด แต่ผมเดาว่าคงเป็นเพราะเนื้อสัมผัสที่คล้ายกับครีม ที่มีส่วนผสมของถั่วชนิดอื่นๆ ส่วนประกอบหลักของซีซ่าสลัดน่าจะเป็นน้ำสลัด มีส่วนผสมมากมาย เช่นน้ำมันมะกอก ไข่ น้ำ มะนาว และซอสวูสเตอร์ อย่างไรก็ตาม 3 สิ่งที่พูดออกมายากสุดๆ คือ ฉันรักเธอ ฉันขอโทษ และซอสวูสเตอร์ ขอโทษทีนอกเรื่องไปหน่อย ผมแค่จะบอกว่าซีซ่าสลัดในซูเปอร์มาร์เก็ตนั้นไม่ใช่ของจริง เนื่องจากมีร้านค้าและร้านอาหารจำนวนมากใส่มายองเนส และส่วนผสมที่ไม่คาดคิดอื่นๆลงไปด้วย เชื่อผมเถอะ ปลาแซลมอนที่เลี้ยงในฟาร์มมักจะมีเนื้อสีขาว เหมือนพระเอกเรื่อง Twilight แต่ไม่แวววาว นั่นมันหนังปลาแซลมอนนะเบลล่า ผมเป็นปลาแซลมอนแอมโทษที เรามาต่อกันดีกว่า ปกติแล้วคนไม่ไว้วางใจทั้งแวมไพร์และปลาแซลมอนสีซีดเพื่อทำให้ปลาพวกนี้มีเนื้อสีชมพูอมแดงที่น่าเชื่อถือ ผู้เลี้ยงจึงเพิ่มสารประกอบเม็ดสีลงในอาหารปลาแซลมอน ซึ่งช่วยทำให้สีเป็นธรรมชาติมากขึ้น ในธรรมชาติปลาแซลมอนได้รับสีที่โดดเด่นนี้จากกุ้งและสาหร่าย แต่บางครั้งปลาแซลมอนที่เลี้ยงในฟาร์มก็ได้รับสารแคโรทีนอยด์เพิ่มเข้าไปในอาหารด้วย เพสโต้หลายยี่ห้อในซูเปอร์มาร์เก็ตมีป้ายบอกว่า alla Genovese เพื่อแสดงว่ามาจากเมืองเจนัว และใช้สูตรนอนน่าของอิตาลีแบบดั้งเดิม แต่บางครั้งผู้ผลิตอาจใส่อะไรพิเศษลงไปเล็กน้อย เพื่อทำให้เพสโต้ข้นขึ้น โอเค ผมอาจหมายถึงน้ำตาลส่วนเกินในซอสนี้ แต่เส้นใยไม้ไผ่ล่ะ ผมก็ชอบแพนด้านะ แต่ผมไม่ใช่แพนด้า เมื่อไม่นานมานี้ นักข่าวอเมริกันไปร้านซูชิ 25 ในนิวยอร์กและลอสแองเจลิสเพื่อดูว่าเราได้ซูชิที่เราจ่ายไปจริง ๆ หรือไม่ พวกเขาไปทั้งสถานที่พบปะสังสรรค์ของคนดัง และร้านอาหารในท้องถิ่นและเก็บตัวอย่าง ผมหมายถึงสั่งซูชิและส่งมันไปยังห้องแลบเพื่อตรวจ DNA ถ้านั่นเป็นรายการทีวีผลจะออกมาประมาณว่า คุณไม่ใช่พ่อฉัน ประเด็นก็คือ 68% ของกลุ่มตัวอย่าง ไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาอ้างเลย แต่มักเป็นปลาราคาถูกกว่า ในนิวยอร์กทูน่าขาวมักเป็นปลาเอสโคลาหรือที่รู้จักกันในชื่อปลา Ex-Lax เพราะแทนที่จะมี after taste ดีๆ อยู่ในปากของคุณ แต่มันกลับสร้างปัญหาได้ ปลาชนิดนี้ถูกแบนในญี่ปุ่นและอิตาลี แต่ถูกกฎหมายในสหรัฐอเมริกา ยิ่งแย่ลงไปอีกเมื่อพูดถึงวาซาบิ วาซาบิ 95% ที่เสิร์ฟในร้านซูชิเป็นสิ่งที่น่าสงสัย ใช่ แทนที่จะได้กินอาหารญี่ปุ่นแบบหรูหราดั้งเดิม คุณจะได้ horseradish ราคาถูก แป้งมัสตาร์ด แป้งข้าวโพด และสีผสมอาหารสีเขียว ร้านอาหารต่างๆ รับรองว่ามันเป็นเรื่องของสารประกอบระเหย แบบเดียวกับวาซาบิที่จะสลายตัวภายในไม่กี่นาที แต่ผมรู้สึกแย่ที่พวกเขาต้อง save ต้นทุนให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ถ้าแอปเปิลที่คุณซื้อในซุปเปอร์มาร์เก็ตเป็นเด็ก เมื่อถึงวันที่ขายได้มันก็จะเดินได้แล้ว แม้ผักขมบางชนิดจะสดมาก แต่แอปเปิลมักจะใช้เวลานานในห้องเย็นก่อนที่จะนำออกมาขาย ในสหรัฐอเมริกาโดยปกติแอปเปิลจะเก็บเกี่ยวระหว่างเดือนสิงหาคมถึงกันยายน พวกมันถูกเก็บมาตอนที่ยังไม่สุก ให้สารเคมี แว็กซ์บรรจุกล่อง แล้วเก็บไว้ในห้องเย็นนานถึง 12 เดือน ในสหรัฐอเมริกาแอปเปิลในซุปเปอร์มาร์เก็ตมีอายุโดยเฉลี่ย 14 เดือน ในขณะที่ในประเทศอื่นๆ เช่นออสเตรเลีย มีอายุน้อยกว่าเล็กน้อย และมีอายุประมาณ 10 เดือน สีของเค้ก Red Velvet เป็นเรื่องของเคมี ผงโกโก้มีสารต้านอนุมูลอิสระที่เรียกว่าแอนโทไซยานิน ซึ่งมีความไวต่อระดับ pH มันทำปฏิกิริยากับทั้งกรดและเบสได้ บัตเตอร์มิลค์และน้ำส้มสายชู ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสูตรนี้ก็มีกรดเช่นกัน ดังนั้นเนื่องจากปฏิกิริยานี้ ส่วนผสมทั้งหมดจึงได้สีแดงเข้ม เค้กที่ได้ออกมาจะมีสีน้ำตาลแดงมากกว่า แทนที่จะเป็นสีแดงสด ปัญหาเดียวคือมันเป็นเรื่องยากที่จะเลียนแบบสีน้ำตาลแดงตามธรรมชาติ เนื่องจากแบรนด์ส่วนใหญ่ใช้สารอัลคาไลน์เพื่อทำให้ความเป็นกรดเป็นกลาง ในระหว่างกระบวนการผลิต และเพื่อให้ได้สีนั้น ผงโกโก้จะต้องดิบ คุณเข้าใจสิ่งที่บอกใช่ไหม เค้กที่คุณซื้อจากร้านกาแฟร้านโปรดนั่นเต็มไปด้วยสีผสมอาหารสังเคราะห์ หยุดเรียกชีสสำเร็จรูปสีส้มและเหลืองพวกนี้ว่าชีส ไม่เพียงแค่เป็นการดูถูกกามองแบร์เชดดาร์และชีสชนิดอื่นๆเท่านั้น แต่มันยังไม่ถูกต้องในแง่ของกฎหมายด้วย แม้แต่องค์การอาหารและยาของสหรัฐก็ปฏิเสธที่จะเรียกผลิตภัณฑ์นี้ว่าเป็นชีสจริง มันประกอบด้วยชีสจริงน้อยกว่า 50% โดยส่วนผสมที่เหลือเป็นสารประกอบและสารเติมแต่ง ผมคิดว่ามันควรเรียกว่าผลิตภัณฑ์ชีสมากกว่า ผลิตภัณฑ์จากบลูเบอรี่ที่วางขายตามท้องตลาดหลายชนิด ไม่มีบลูเบอรี่อยู่เลย แต่เต็มไปด้วยน้ำตาล น้ำเชื่อมข้าวโพด และรสชาติสังเคราะห์ แม้แต่แบรนด์ใหญ่ๆ อย่าง Kellogg และ General Mills ก็เป็นแบบนี้ด้วย แต่ก็ยังมีของจริงอยู่มากมาย แค่เช็ครายการส่วนผสมที่มีบลูเบอรี่แท้ๆอยู่ และจำไว้ว่าส่วนผสมที่ดีที่สุดที่สามารถใส่ในพายบลูเบอรี่ได้ คือฟันของคุณ มาทำให้แครอทสีม่วงเป็นเรื่องปกติกันเถอะ เมื่อก่อนมันเป็นปกติ จนกระทั่งผู้ปลูกชาวดัชเริ่มทดลองการปลูกผัก และเราก็ได้แครอทหวานสีส้มที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ ชาวดัชมีภารกิจในการปลูกแครอทที่แสดงสีประจำชาติของพวกเขา เช่นสีส้มสำหรับบ้านสีส้ม ความพยายามของพวกเขาประสบความสำเร็จ และในไม่ช้าแครอทสีส้มก็กลายเป็นที่นิยมอย่างมาก และทำให้พันธุ์สีม่วงและสีเหลืองตกอันดับไป ฟักทองกระป๋องที่คุณหยิบมาทุกปีไม่ใช่ฟักทองจริงๆ หรืออย่างน้อยก็ไม่เสมอไป ส่วนใหญ่แล้วมันคือเนื้อสควอช FDA ไม่สนใจที่จะแยกความแตกต่าง ระหว่างฟักทองและสควอชบนฉลากอาหาร บริษัทต่างๆ จึงเลือกใช้สควอชที่มีรสชาติดีกว่า และมีขนาดเล็กกว่าแทน สหรัฐมีกฎในการคัดแยกและแปรรูปผลิตภัณฑ์นม เพื่อให้ดื่มได้อย่างปลอดภัยและป้องกันการเจ็บป่วย รัฐต่างๆ เปลี่ยนแปลงกฎเหล่านี้ได้เล็กน้อย ดังนั้นคุณอาจเห็นน้ำนมดิบขายในแคลิฟอร์เนีย แต่จะไม่มีในฟลอริดาหรืออิลลินอยส์ดังนั้นมิลค์เชคที่คุณชอบอาจไม่ใช่มิลค์เชคที่ถูกกฎหมาย หากมีไขมันนมมากหรือน้อยเกินไป นี่คือสาเหตุที่แมคโดนัลล์ไม่ขายมิลค์เชคแต่ขายแค่ shake เพราะมันทำจากไอศครีม soft serve ผสมกัน มีความจริงที่น่าตกใจเกี่ยวกับ Dairy Queen แม้พวกเขาจะขายเมนู Blizzard ยอดฮิต แต่ในทางเทคนิคแล้ว พวกเขาไม่ได้ขายไอศครีม กฎของ FDA กำหนดให้มีไขมันนมจำนวนหนึ่ง เพื่อให้ผลิตภัณฑ์จัดอยู่ในประเภทไอศครีม แต่ soft serve ของ Dairy Queen มีไขมันนมเพียง 5%เท่านั้น ดังนั้นพวกเขาจึงยอมใช้คำว่า soft serve สำหรับขนมแช่เย็นนี้ Cinnamon roll เป็นเรื่องโกหก มันไม่มีอบเชยจริง ๆ อยู่ในนั้นด้วยซ้ำ cinnamon roll จำนวนมากใช้อบเชยสายพันธุ์ที่เรียกว่าแคสเซีย ซึ่งมีราคาถูกกว่า ซึ่งมีความใกล้ชิดกับอบเชยสายพันธุ์แท้ หรือ cinnamon เห็ดพอตเตเบโลไม่ใช่เห็ดชนิดพิเศษอะไร แต่เป็นเห็ดเครมินีที่โตเต็มที่ ซึ่งมีขนาดใหญ่ขึ้น ดังนั้นมันแตกต่างกันแค่อายุเท่านั้น ความเชื่อว่าชูโรสเป็นอาหารเม็กซิกัน ก็เป็นความเข้าใจผิดอีกเรื่องหนึ่ง ต้นกำเนิดของชูโรสยังคงเป็นปริศนา โดยมีข้อมูลที่แตกต่างกันไป ว่าใครเป็นคนคิดค้นขนมอบยอดนิยมนี้ บางคนเชื่อว่ามันมาจากคนเลี้ยงแกะชาวสเปน กะลาสีเรือชาวโปรตุเกส หรือชาวจีน แต่ก็ไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดที่จะยืนยันได้ว่ากลุ่มใดเป็นผู้คิดค้นตั้งแต่แรก น้ำมันทรัฟเฟิลบางชนิดมีทรัฟเฟิลจริงอยู่ในนั้น แต่ส่วนใหญ่ที่คุณเห็นในร้านค้าจะใช้ของสังเคราะห์ที่มีชื่อซับซ้อนนี้แทน โดยพื้นฐานแล้วมันจะเลียนแบบรสชาติ และกลิ่นของเห็ดทรัฟเฟิลจริง บริษัทต่างๆ จึงสามารถผลิตน้ำมันเห็ดทรัฟเฟิลได้ โดยรักษาต้นทุนในการผลิต